สวัสดีครับ แฟนคลับ The World of Mark Thawin ตอนนี้มักอยู่กับลูกสาว น้องแก๊ปอยู่ในงานอะไรคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในวันปิดคอร์สของ Praew The Master นะฮะก็เป็น
ครับ
คอร์สที่ได้ความรู้สนุกสนานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไป after party กันนะครับ
ใช่ ซึ่งคอร์สนี้ก็เป็นคอร์สของนักบริหารนะครับมาจัดคอร์สกันเก๋ๆเพื่อสร้าง connection และพัฒนาบุคลิกภาพ แล้วก็พัฒนาในด้านของด้านธุรกิจด้วย
มุมมอง
ถูกต้องคอร์สเนี้ยหนูมาเรียนแล้วหนูได้อะไร
ใช่ ก็ได้เจอพี่ๆที่เก่งๆอะค่ะ เหมือนย้อนเวลาอ่านหนังสือเราเออเราก็มาฟังประสบการณ์ตรง
ถูก
เพราะว่าของพวกนี้ถ้าเราไม่ได้มีโอกาสได้เจอหรือได้ฟังเรื่องราวโดยตรง
อืม
เราก็ต้องได้จากการอ่านหนังสือดู YouTube เนาะ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตซึ่ง
เรื่องเป็นประสบการณ์กันมากกว่า
ต่อไปแพรวก็จะจัดอย่างนี้บ่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้เพื่อนๆ หรือใครที่เป็นแฟนคลับของมาร์คติดตามนะ และคอร์สนี้เป็นคอร์สที่มีประโยชน์และมีประสิทธิภาพมากสำหรับนักบริหารในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็สังเกตว่าวันนี้แต่งตัวมาเนี่ยในธีมอะไรคะ
ในครีมวิบวับนะ Dressling ใช่ไหม Gold and Silver
อือหือ ใช่ gold กับ silver หนูมาในในชุดของ
อ่า แซงรอรองค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้เป็นอมตะมากเลยจริงๆหนูรู้ไหมว่าแม่หยิบชุดนี้ก่อน
เป็นอมตะมาก ใจเราตรงกันเนาะ
แต่พอดีพอดีแม่เห็นชุดนี้เออเอาชุดนี้ดีกว่า
เอาชุดนี้ดีกว่า
ก็ของแม่ก็เป็นอเล็กซานเดอร์แมคควีนค่ะ
คือเขาว่าเขา เขาให้เลือกเขาให้เลือกเงินกับทองแต่แม่เลือกไม่ได้แม่เอาทั้งเงินทั้งทองเลยใช่ไหมคะ
เงินทั้งทองเลยนะคะ แล้วของหนูผสมกับอะไรกางเกงรองเท้า
กางเกงของวาเลนติโน่ค่ะ เป็นกางเกงแบบคลาสสิกรองเท้าของแซงลองเหมือนกันค่ะ
ใช่ ในส่วนของมาร์กนะครับ กระเป๋าก็เป็น Christian Dior รุ่น Clutch นะฮะ อันนี้บอกเลยว่าพอเขาออกเป็นรุ่นเป็น metallic มาร์กรีบซื้อเลยนะครับ เป็น season ของเอ่อดีไซเนอร์คนก่อนหน้านี้นะฮะ ก็สวยดูมีความเป็น Lady Dior มาก ๆ เลยนะ มันก็เอามา mix and match กับรองเท้า Christian Louboutin ที่มีคู่เดียวในประเทศไทย แล้วก็เป็น limited ของฝรั่งเศสนะฮะ แว่นของ Anna Karen นิวยอร์กนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากฝรั่งเศสก็ถ้าเห็นอะไรที่เป็นกลมๆเหลี่ยมๆแล้วดูคลาสสิกว่าเก็บเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำตัวให้แฟนคลับของมันรู้จักหน่อยครับ
ะ ชื่อแนทนะคะสดานีวิสุทธิผลค่ะ
ครับ ทำธุรกิจอะไรครับ
ทำธุรกิจพวกน้ำสมุนไพรค่ะ
น้ำสมุนไพรชื่อแบรนด์
น้ำหัวปลีน้ำมะกรูดชื่อ Milk Plus and More
อ่าแล้วคุณ
ค่ะ ชื่ออบค่ะพรวนาเรืองพกานะคะ เป็นเจ้าของบริษัทยาวิทยาสมค่ะ
ว้าว วันนี้ก็มีนักบริหารที่ระดับแนวหน้าเลยทีเดียว มา take คอร์สกับแพรวนี่ได้อะไรบ้างอะการที่
ก็จริงๆจริงๆเรื่องแรกก็คือได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก
อือหือ
แล้วก็ได้ความรู้จาก
เบาๆนะเบาๆ
วิทยากรที่แบบว่าให้ความรู้เชิงลึกได้ได้
ไม่แรงไม่แรง
อือหือ
ดีมากจริงๆค่ะ
ใช่ ความประทับใจเหรอจริงๆก็คือวิทยากรทุกคนก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละคนเนาะแล้วก็แบบว่าเขาก็จะมีจุดมุมมองของแต่ละคนที่ทำให้เหมือนกับเปิดให้มุมมองเรากว้างขึ้นอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
จริงๆวันนี้ประทับใจหมอช้างมากใช่
หมอช้างชอบชอบดูดวง
ชอบสายมูค่ะสายม
อ่าฮะ
ู
ก็เชิญได้เลยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่สนใจนะคะคอร์สหน้าสุขเขาก็จะเปิดอีกทีปีหน้ามั้งใช่ไหมคะมาได้เลยค่ะได้ความรู้เยอะมากๆเลย
ใช่ ใช่
ค่ะก็มามากับแพรวครั้งนี้นะคะได้ประสบการณ์มากมายนะคะได้ความรู้เยอะมากแล้วก็ได้เพื่อนที่ดีๆเยอะมากก็คือถ้าปีหน้าเขาเปิดก็อยากจะแนะนำให้มากันค่ะ
มาก็อยู่กับคุณเปิ้ลสาวสวย คุณเปิ้ลแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะสวินาดารดมค่ะ
มักอยากให้แชร์ว่าประทับใจอะไรในคอร์สหรือชอบตรงไหนของแพรวในคอร์สนี้ครับ
คือจริงๆ ชอบหมดเลยนะคะ ประทับใจตั้งแต่สัปดาห์แรกเลย เพราะว่า
อือหือ
speaker แต่ละคนที่ทางแพรวเชิญมาเนี่ย เป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่น่าสนใจ
อือหือ
สิ่งที่เรียนมาเราได้ประสบการณ์จริงจากสิ่งที่เขาเจอมา เหมือนเขาได้มาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟัง
ครับ
หลาย ๆ อย่างเอาไปปรับใช้ได้จริงในธุรกิจที่ทำอยู่
ใช
ซึ่งซึ่งรู้สึกว่าตรงนี้ได้ประโยชน์มากๆ
่ อือหือ
ค่ะ ใครที่สนใจนะคะต้องการหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ แนะนำให้มาลงคอร์สแพรวมาสเตอร์เลยนะคะ เพราะว่ามี speaker ที่น่าสนใจหลาย ๆ ท่านนะคะ รวมถึงทีมงานแพรวก็ดูแล พวกเราดีมากๆ
ใช่
ค่ะ ได้เพื่อน ๆ ที่น่ารักน่ารักด้วย
ใช่ คุณเปิ้ลก็แต่งตัวสวยมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
เรามาก็อยู่กับสาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับ คุณจินะครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณจิแนะนำหน่อยว่าทำธุรกิจอะไรครับ
ค่ะ ชื่อจินะคะ จิราพรอาเสกวิไลนะคะ ก็ถ้าธุรกิจของที่บ้านจะทำลูกอมฮาร์ทบีทนะคะ
โอ้มันเคยได้ยิน
ขอบคุณค่ะ ก็จะมีส่งออกเนี่ยค่ะ แต่ของจีเองจะทำเป็น
อือหือ
jewelry จะเป็นพลอยค่ะ
อ๋อเข้าร่วมกับกิจกรรมของ Praew The Master เนี่ย ได้อะไรไป blend เข้ากับธุรกิจคุณจิบ้างครับ
อ๋อ ก็จะมีคลาสหนึ่งที่จะเป็นอย่างคุณอัน jewelry ใช่ไหมคะ ก็จะมาแนะนำ
อืม
Diamond Investment อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นแบบ
อืม
Distribution อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ก็ได้ความรู้เยอะเหมือนกันค่ะ
ก็สิ่งที่ได้ที่ที่จากคอร์สเนี่ยเราสามารถไป blend กับธุรกิจเราได้ และที่สำคัญเป็นการที่เรารู้สึกเราได้พัฒนาบุคลิกภาพ
ใช่
สร้าง connection
ใช่ค่ะ ก็รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยค่ะ
สร้างความมั่นใจ ใช่
ก็อยากจะเชิญชวนแฟนคลับพี่มาร์คนะคะว่าก็จริงๆมามาลองลงเรียนได้นะคะ
อือหือ
Praew The Master นะคะ
อือหือ อือหือขอบคุณมากนะคุณจิครับ
ขอบคุณนะคะพี่มาร์ค
สวัสดีครับพี่ต้นน้ำ
สวัสดีค่ะ ต้นน้ำนะคะ จากบริษัทลมหายใจค่ะ เรารับผลิตยูนิฟอร์มเสื้อยืดคอกลมคอปกนะคะ แบรนด์ที่เราทำคือ No Problem
No problem เคยได้ยิน
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ร่วมกิจกรรมในคอร์สแบบรูปแบบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ไปเรียนมาหลายคอร์สนะคะ แต่ว่ามาที่แพรวเนี่ยคือครั้งแรกค่ะ
อ่าฮะ แล้วมีความแตกต่างยังไงกับคอร์สอื่นบ้าง
ก็คอร์สนี้ก็คือจะมีผู้ประกอบการนะคะ อย่างคุณหญิงใช่ไหมคะ
อือหือ
คุณอันดูบิลี่นะคะก็คือมันหลากหลายแล้วก็สนุกสนานอย่างอย่างวันนี้ทีเด็ดเลยค่ะ
ครับ อือหือ
อาจารย์ช้าง
อาจารย์ช้าง
ก็ได้ประสบการณ์และได้ข้อคิดได้แนวการเรียนรู้จาก speaker ทุกๆคนเก่งๆทุกคนเลยค่ะ ทีมงานเนี่ยก็บริการดีมากเลยแล้วก็แบบเหมือนเพื่อนๆ
อือหือ
สนุกกันทุกคนเลยค่ะรักกันมากเจอกันสี่ครั้ง
ใช่ อ่าฮะ
แต่ว่าเหมือนรู้จักกันมาสิบปีค่ะหนุกหนานมาก
<laughs> และกิจกรรมที่เรากำลังจะร่วมต่อไปนี้คือกิจกรรมปาร์ตี้
ใช่ดูเด็
sit down dinner
นี่ไหมชุดเนี่ยอลังมากเลย
อือหือ อ่า
รองเท้ากางเกง กระเป๋าเสื้อผ้าหน้าผมแน่น
ครับทุกคนจะสวยหมดเลยนะครับ
แน่นมากแน่นมาก
ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามดูออมาทวินนะครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างแรกเลยที่บอกว่าก็คือสิ่งสำคัญเลยก็คือได้รู้จักพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ได้มิตรภาพใหม่ๆนะฮะสำหรับความรู้เนี่ยวิทยากรทุกท่านเนี่ยก็ถ่ายทอดความรู้ได้หลากหลายมุมมองคือบางครั้งขี้เกียจอ่านหนังสือการลงทุนเนาะก็เลยเหมือนกับว่าพอได้ฟังมุมมองของคนที่มี vision เกี่ยวกับการลงทุน ในแง่มุมที่เอามา apply ใช้ได้เลยแบบนี้มันดีมากๆเลยครับแล้วดีใจนะครับที่ได้รู้จักทุกคน
โอเคค่ะ
มาร์คทาวินนะครับเจ้าของเรือทรงมาร์คทาวินนะครับก็บอกก่อนว่าเสียใจแอบเสียใจที่ไม่มีเวลาแต่ว่าได้มารู้จักน้องๆและพี่ๆทุกๆคนก็ดีใจมากโดยเฉพาะพี่ต้นน้ำนี่คุยกันไม่หยุดเลยก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับดีใจมากที่ได้รู้จักทุกคนที่น่ารักนะครับ ก็วันนี้เป็นบรรยากาศของกลุ่ม Exclusive Praew The Master นะครับ ก็มาเก็บภาพมาดูคร่าวๆ ว่าคอร์สแบบนี้น่าสนใจมากทีเดียว ถ้าใครเป็นแฟนคลับมาก็อยากให้ติดตามแล้วก็ลงทะเบียนสมัครนะครับ เป็นการเพิ่มและต่อยอดเครดิตและ connection ตัวเองในการที่จะ introduce ให้คนรู้จักตัวเรานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย